พอใจค่ะ เพราะว่าตอนแรกแบบเวลายิ้มอย่างเงี้ยค่ะ คือยิ้มแบบปิดปากก็ยังจะแบบมีฟันโผล่หน่อยอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือแบบโอเคแล้ว ชื่อยานิสาวงคำค่ะมีพี่แนะนำมาค่ะเขาว่าเขาเคยจัดแล้วว่าที่นี่ดีคุณหมอใส่ใจ ฟันยื่นค่ะ แล้วก็เหมือนฟันไม่สบกันหมอแนะนำให้อ่าเหมือนถอดฟันค่ะเพราะว่าเหมือนฟันเยอะแล้วก็ อ่าให้จัด แรกๆเจ็บค่ะแต่ว่าพอหลังๆมันก็ชิน อ๋อ ประมาณสามปี ค่ะ เข้าใจค่ะ เพราะว่าตอนแรกแบบเวลายิ้มอย่างเงี้ยค่ะ คือยิ้มแบบปิดปากก็ยังจะแบบมีฟันโผล่หน่อยอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือแบบโอเคแล้วว่าเมื่อก่อนฟันล่างจะเกมาก แล้วก็เหมือนข้างบนจะไม่เท่ากันแล้วก็ยื่นเยอะแต่ว่าอันเนี้ยมันขยับขึ้นดี แบบเหมือนหน้าก็ดูเปลี่ยนคุ้มค่ะ ก็อยากจะอ่าให้ลองมาทำจริงๆเพราะว่ามันระยะยาวค่ะ เวลากินหรือเวลาอะไรเงี้ยมันลำบากถ้าแบบ บางทีฟันมันไม่สบกันอย่างเงี้ยค่ะก็คุณหมอใจดี อธิบายง่ายเข้าใจง่าย